สวัสดีครับสมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นยุค ชาวบ้านนะ เป็นยุค ต้นๆเลยทีเดียว องค์ก่อนหน้านี้ก็นำมาให้เพื่อนสมาชิกดูแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ท่าน ถามไถ่กันมา ก็เอามาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่ก็จะแตกต่างกันนะครับอย่างองค์นี้เรียกว่าสีมันปูนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยยุคแรกๆเนี่ย สีมันปูเป็นองค์ดังองค์ครู องค์เทพองค์ดาราของพ่อใหญ่มหาเลยนะครับเนี่ยเราจะเห็น ซุ้มระฆังเขาเนี่ย โยเล็กน้อยนะบาง ท่านก็เรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยนะ เส้นบังคับพิมพ์นี่ตรงเลยนะยิงตรงขึ้นไป พระพักเนี่ย เป็นหัวตั๊กแตนเลยนะครับ โคนเกศจะอวบปลายก็จะแหลมนะ ปลายแหลมจดซุ้มระฆัง เนี่ยเราจะเห็น ลักษณะเส้นแซม ตรงซุ้มเรือนแก้วขึ้นมา เห็น ยุคของชาวบ้านเขาก็จะดูตรงนี้แหละครับ หนาพอสมควรนะครับองค์นี้ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังเป็นไงครับด้านหลังนี้ก็ ดู มีเหมือนน้ำกัดน้ำเซาะ น้ำแงะน้ำกินอ่ะนะ รอย ผุ รอยหลุด ไปตามกาลเวลา ลักษณะเหมือนผ่านการแช่น้ำมานะครับองค์นี้ เนี่ยด้านข้างก็จะ ไม่เป็นคม ไม่สัน ก็จะมนๆทื่อๆอย่างนี้แหละครับเนี่ย นี่คือขอบข้างนะครับ ดูด้านหน้า เมื่อเราดูเต็มองค์อย่างนี้แล้วเนี่ย จะให้เพื่อนๆได้ดู กล้องขยายไปด้วยกันนะครับ เรา มาดูตามคอมเมนต์ที่เพื่อนสมาชิกได้ถามไถ่กันมาเขาเรียกว่ายุคชาวบ้านนะ เพื่อนสมาชิกยุคชาวบ้านหรือว่าพิมพ์ใหญ่โยนั่นแหละครับ พ่อใหญ่มหาก็จะเรียกว่าเป็นยุคชาวบ้านนะ ซึ่ง เคยนำมาลงไว้แล้วนะ เพื่อนสมาชิกท่านถามมาก็นำมาลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกว่า ศึกษาไปพร้อมกันนะ เพื่อนสมาชิกดู ก็จะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับพ่อใหญ่มหาก็เอากล้อง ราคาไม่ถึงหมื่นแล้วครับ <laughs> กล้องขยาย ดูเสียนหรือว่าพระพักตร์ท่านเนี่ย กลมเป็นหัวตั๊กแตนเลยนะเพื่อนสมาชิก สีเนี่ยก็จะเหมือนหอยมุกนะ เราดูกันนะครับ โคนเกศจะอวบปลายก็จะแหลมโจทย์ที่ซุ้มระฆังเห็นไหมครับ พระท่านเรียกว่าตกท้องช้างนะเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ดูเกศท่านนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็ สะบัดเนี่ย สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ แบบนี้ เราก็จะเห็นเป็น เม็ด เม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย มีทั้งเม็ดแดงนี่เม็ดแดงพระสมกอกำแพงนะครับนี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูเต็มองค์เลยนะครับ แล้วก็จะมาดูเป็นจุดๆไป นี่ เต็มจอเลยนะครับ เม็ดแดง เนี่ยงดงามนะครับ เราดู เราดูทุกเม็ดเลยนะครับนี่ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราดูดีๆเนื้อพระสมเด็จเขาจะไม่เป็นโทนสีเดียวกันนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ ใสนะ ถ้าส่องดูใกล้ๆเห็นไหมครับ ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหเนี่ยอยู่ด้านในเห็นเลยนะครับนี่ ความงามของท่านนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำนี่ครบนะครับ เม็ดแดงอยู่ด้านใน เม็ดแดงอยู่ด้านในนะครับ ศิลปะความงาม คลาสสิกมวลสารที่ผ่านการปลุกเสกมา เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เนี่ยดูแต่ละจุดดูแต่ละก้อนนะ เหมือน สีมันปูนี่บางท่านก็เรียกว่าองค์แช่น้ำมนต์นี่แหละครับ ปี สองพัน สี่ร้อยสิบหก เนี่ย หลังจากที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้มรณภาพหนึ่งปีเนี่ยนะ เกิดอหิวาตกโรคขึ้นที่พระนคร ชาวบ้านก็เรียกว่าปีระกาหาใหญ่นี่แหละครับ ฝันว่าเห็นหลวงตาแก่ๆ ใส่จีวรคร่ำคร่า มาบิณฑบาตแล้วก็มาเจอชาวบ้าน บ่นกันว่าเป็นโรคหาไม่มีเงิน ไปไม่มีอัดไปพบแพทย์ทำยังไงอย่างเงี้ย สนทนาโซเลกันนี่นะ เจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านก็บอกชาวบ้านในความฝันว่าให้เอาพระที่ให้ไปนี่มาแช่ ดื่มกินชำระร่างกายนะ ชาวบ้านฝันอย่างนั้นก็คงคิดว่าหลวงปู่ท่านมาบอกแหละก็เอาพระที่ท่านได้มาเนี่ย ไปแช่น้ำนะบางองค์ก็แช่น้ำนานหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ จึงเป็น ที่สืบต่อกันมาว่าองค์แช่น้ำมนต์นี่แหละครับนี่เห็นไหมครับเหล็กไหล เนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเนี่ยเป็นคลื่นเป็นเม็ดอยู่เนี่ย นะ เราเชื่อเราศรัทธาแค่นั้นแหละครับ เพื่อนสมาชิกเห็น เหล็กไหลไผ่ดำไหมครับเนี่ยนี่คือเหล็กไหลไผ่ดำนะครับ สีนี่สีมันปูที่เราเห็นเนี่ย เป็นคลื่นมาเลยนะครับนี่ ความงาม เมื่อเราดูด้านหน้าอย่างนี้แล้วเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยคือองค์นี้นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเราจะเห็นเม็ดเม็ดดำเยอะนะครับนี่เม็ดดำเม็ดแดงเนี่ย แล้วก็นี่คือเม็ดพระธาตุนี่คือเม็ดดำนะครับ หลุมบ่อเนี่ยเกิดจากน้ำกัดน้ำเซาะน้ำแงะน้ำกินนั่นแหละครับ ความงาม เราเห็น ร่องรอยการกัดการเซาะ ของน้ำ ที่ ไหลผ่าน องค์พระสมเด็จเนี่ย เรียกว่าองค์แช่น้ำมนต์เนี่ยนะ เป็นหลุมเป็นบ่อใหญ่มากนะครับองค์นี้ เม็ดดำเยอะนะครับเพื่อนสมาชิกองค์นี้ก็เม็ดดำนะครับเหล็กไหล เหล็กไหลไผ่ดำนะครับนี่ แล้วเราก็จะเห็นลักษณะการแตก เนี่ยการแตกการหลุดขององค์พระนะครับ ดู ด้านข้างนะครับ ดูหลังแล้วจ่ายตังก็มาดูด้านข้างกันนะครับนี่เห็นไหมครับด้านข้างโอ้โหแบบ คุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่เม็ดดำนะครับ ที่เราเห็นนี่คือเม็ดดำ เนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ยก็คือ ก้อนผงพุทธคุณนะครับ เม็ดแดง เราดู เม็ดนี้สวยงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ มันวาวเลยนะเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนี่นะครับ เขาไม่หลุดเลยนะครับนี่ เป็นเม็ดที่ ระดับแชมป์เลยนะเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเม็ดนี้นะครับสวยงาม เราค่อยๆดูกันไปนะครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำ ค่อยๆดูกันไปนะครับ โอ้เม็ดนี้สวยงามมากนะครับ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำก็มีเม็ดพระธาตุก็มีถ้าเราดูดูรีบนะเราไม่ส่องให้ละเอียดเราก็จะ ผ่านจุดสำคัญสำคัญไปนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ คราบน้ำมันตั้งอิ้วเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย เราดู พ่อใหญ่มหานี่ย้ำนะครับเม็ดเหล็กไหลเพชรดำองค์เนี้ย องค์ก่อนหน้านี่เม็ดหยกเม็ดทองคำเม็ดแดงเยอะครบเลยนะแต่องค์เนี้ยเราจะเห็น เม็ดแดงเยอะมากกว่าเม็ดหยกนะครับ เราดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับ ดูทุกข้างเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูมุมนี้นะครับโอ้โหแบบคุณพระคุณเจ้าเลยนะ เต็มจอเลยนะเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ย องค์นี้เป็นองค์ช้างเผือกของพ่อใหญ่มหานะครับ เป็นยุคชาวบ้านยุคต้นก็สองร้อยปีแล้วครับตีเป็นสองร้อยปี เรามาดู เม็ดนี้นะครับ ความงามของท่านนะครับ ดูนี่ไม่อยากวางนะ เวลาส่องส่องจนลืมนะเพื่อนสมาชิกนี่องค์นี้เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหานี่ชอบมากสุดนะเพราะ จับนี่หนักหน่วงนิ่มนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เรามาดูเม็ดเนี่ยเม็ดพระธาตุเนี่ย รอบขอบเขาก็จะเป็นแบบแคลไซต์ขึ้นเต็มเลยนะ เหมือนเหมือนหินปูนนะขึ้นตาม เรียกว่าขึ้นตาม ขอบของฟันนะนะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยแคลไซต์อนาคตก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเม็ดพระธาตุนะนี่คือเม็ด ดำ นี่คือเม็ดแดงนะ เพื่อนสมาชิกนี่เป็นแบบนี้ ดู ดูความงามของท่านนะ นี่ก็เม็ดดำนะครับ งดงามดูที่ไหนก็แบบ สวยอ่อนช้อยเลยทีเดียวนะ เพื่อนเพื่อนดูเม็ดนี้สิครับ เม็ดพระธาตุเนี่ยใหญ่มากนะองค์เนี้ย เนี่ย ภาษาพระก็เรียกว่างามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุดนะครับองค์นี้นะ จัดได้เป็นองค์ครูเลยทีเดียว เพื่อนๆสมาชิกท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่มหาด้วยนะครับ เรามาดู วงแขนอันนี้สำคัญนะเพื่อนสมาชิก ครูบาอาจารย์หลายท่านมองดูนะ ถ้าเนื้อด้านในม้วนเข้าไปอย่างเงี้ยเขา โอ้โหแบบจ่ายตังค์เลยนะ อย่างเงี้ย เรามาเห็นเม็ดแดงอย่างเงี้ยเม็ดแดงเป็นหลุมเป็นบ่อ อยู่ในเนื้อพระฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ยนี่ก็คือเป็น ลักษณะเหมือนกับ สีของมันปูนะ พ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้วนะครับ เม็ดแดงบางท่านก็มองเหมือน หลุมอุกกาบาต บนดวงจันทร์อย่างนี้นะครับ เราจินตนาการไปนะครับแบบนั้น ลักษณะ เป็นจีวรนิพาดผ่านซุ้มระฆังนะ องค์ก่อนหน้านี้ที่พ่อใหญ่มหานำมาให้ดูนะ ยุคโบราณก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ